ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือเขาคลังในครับภายในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพครับ ก็ตามประวัติก็สร้างมาตั้งแต่ส, สมัย พุทธวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ครับต่อมาก็มีก็คงเป็นการถ่ายเทอำนาจ การปกครองหรือการรบชนะแพ้สงครามอะไรกันประมาณนี้ สมัยนั้นก็ถ้านับตามยุคสมัยก็ทวารวดีครับต่อมาได้มี การ แผ่มาของอาณาจักร พระเจ้าชัยวรมันเข้ามาครองตั้งแต่พุทธวรรษที่สิบสี่จนถึงสิบหก สิบแปดครับ ก่อนที่จะล่มสลาย หายไปก็ประมาณสุโขทัยครับเขาข้างในความหมายของชาวบ้านจุดนี้น่าจะเป็น ที่เก็บอาวุธประมาณนั้น สาเหตุที่เรียกเขาข้างในที่ชาวบ้านเรียกก็น่าจะเป็นเพราะว่า จุดนี้อยู่ในในเขตเมืองสมัยนั้น นี่ผมจะพาเขาดูเขาก็ไม่ให้ขึ้นไปนะครับ ภายรอบเขาข้างในก็มีการก่อสร้างเจดีย์ลูก ก็คือที่พักถ้าเป็นสมัยก่อนก็น่าจะเป็นมา พัก เขาห้ามขึ้นครับ ถ้าเป็นลักษณะรูปการแบบที่พูด ก็ข้างในน่าจะเป็นคลังอาวุธที่ใช้ในสมัยก่อน นะลักษณะก็มีการพัง ตามร่องรอยเหมือนกับว่ากรมศิลป์ เข้ามาบูรณะบางส่วนเหมือนกัน ถ้าเป็นลักษณะก็คือ ก็น่าจะใช่ เมื่อก่อนก็น่าจะเป็น ห้องโถง แต่การยุบตัวของอาคารหรือ ถ้ายุบตัวลงมาลักษณะนี้ข้างในก็ต้องเป็นโพรงทำไมไม่แตกหักออกมา ถ้ายุบตัวลักษณะนี้ก็คือตามกาลเวลาหรือไม่ก็แผ่นดินไหวก็ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นตามกาลเวลา มันก็มี รอบๆก็มีฐานของเจดีย์ ที่เขาสร้างไว้ ผมจะให้ดู รอบๆอันนี้คือเขาขังในครับ ก็ตามหลักฐานก็น่าจะเป็นที่เก็บอาวุธ ที่เก็บอาวุธ ตาม ความเชื่อชาวบ้านเรียกเขาข้างในก็เพราะว่า อยู่ในเขตเมืองครับ เพราะ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเขา แยกเป็นสองช่วงครับ เขตนอกเมืองในเมือง เขตนอกเมืองก็มีไปอีกครับ เยอะ ก็คงเดินหาก็คงไม่ทั่ว อันนี้ที่ เขาทำไว้มันเป็นของเก่า ที่เขาต้องการอนุรักษ์ ที่เห็นสังกะสีนะครับ ไม่ฝนเสาะ เห็นหน้า สภาพเมื่อก่อนในเป็นอิฐแล้วก็มีการ แต่งข้างน่าจะเป็นพวกนี้ครับ ยังสมบูรณ์อยู่ ทับหลัง ถ้าถ้าดูอย่างนี้ก็ แสดงว่าสมัยนั้นทำก้อนอิฐใช้เป็น ใช้เป็น เขาเผายังไงเขาทำยังไง อันนี้ก็คือเขาข้างใน ส่วนออกรอบนอกก็ภายใน อุทยานประวัติศาสตร์เขาก็บอกว่า มีโบราณสถานอยู่ สี่สิบห้า แห่งครับรายล้อมอยู่ในบริเวณนี้ ส่วนที่เขาล้อมไว้ที่เราเห็นให้ดูชัดๆครับ เป็นฐานของเขาข้างนอก เขาไม่ให้น้ำฝนชะล้าง พังครับ เขาก็มีการปั้นรูปคนรูปลิงค้ำยังเป็นฐานให้เห็นอยู่ครับ ถ้าข้างในเมื่อก่อนนี้เป็นอาคารก็ต้องเป็นโพรง หินยุบลงมา ก็นี่ครับ มีรูปคนมีรูปหนุมานรูปลิง รูปช้างครับที่เขาทำนี่ยังสมบูรณ์อยู่เลย ยังสมบูรณ์อยู่เลย นี่ก็คือเขาข้างนอกครับ เขาข้างนอกเขาข้างนอก ของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ เมื่อคืนมีฝนตก ที่เขาคุมไว้ถ้าไม่คุมพวกนี้ก็อาจจะโดนฝน ชะล้างไปแล้วเขาก็ไม่ให้เข้าเกินนี้นะครับ โอ้นี่ของโบราณ ของโบราณขนาดแท้ยังอยู่ปังถึงขนาดนี้เลย ก็มีการฉาบปูนเป็นนะครับ เนี่ย จะเห็นว่าข้างนอกนี้คือการฉาบ มันเป็นปูนหรือดินเหนียวแล้วเผาไฟหรือยังไงไม่แน่ใจครับ ก็ วิวัฒนาการไปตาม สถานการณ์ของช่าง สุดยอดที่แรกนึกว่าเขาคุมอะไร เขาคุมนี่แหละครับ สภาพที่ยังเหลือร่องรอยความสมบูรณ์อยู่ เขาก็คุมไว้ เขาข้างใน ภายในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ก็ยังสมบูรณ์จริงๆครับ เป็นรูปปั้น อิฐหิน ทุกก้อนทางประวัติศาสตร์มีคุณค่ากับชาติมาก เขาว่าไว้ประมาณนั้น พุทธวรรษที่สิบเอ็ด สิบสอง ต่อมา ก็ อาณาจักรขอมก็คงเข้ามาครอบงำสมัยพระเจ้าชัยวรมันต่อมาก็ล่มสลาย อาณาจักรขอมล่มสลายก็มี สุโขทัยขึ้นมาประมาณนั้น จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้ว่า บรรพบุรุษของไทยเนี่ยมาจาก ที่ว่าหรือเปล่าไทยใหญ่ไทยน้อยหรือว่าเป็นพวกชนชาติขอมที่มีอยู่ก่อน ครับ ก็สรุปได้ง่ายว่าแถบนี้เป็นเมืองมาก่อนครับ ก่อนที่จะล่มสลายไป ก็ ในอุทยาน ศรีเทพนี่ก็ใหญ่ครับก็คงเดินดูไม่หมดแต่เห็นส่วนใหญ่ๆสาม วงสามปางประมาณนี้ ครับ สำหรับอุทยานเขาก็เก็บไม่แพงนะครับยี่สิบบาท ส่วนรถก็เหมือนทุกที่ก็ห้าสิบบาทแต่บางที่ก็ สี่สิบบาท ก็ถือว่าเป็นค่าบริการค่ารถลีมูซีนเขาก็พาเขามาส่ง ในตัวอุทยานมันเดินไกลเหมือนกันถ้าไม่เข้ามา ก็จะให้ดู ต้นอะไรไม่รู้เมื่อสักครู่นี้ไม่เคยเห็นมาก่อน อันนี้ก็คือเขาข้างในครับ ที่อยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ เพื่อนๆที่มีโอกาสมาก็มาแวะเที่ยวชม ไม่หลากหลายแต่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เหมือนกัน ให้รู้ว่าเมื่อก่อน ลุ่มเทพนี้มี เมืองเมืองหนึ่ง เคยเกิดขึ้นแล้วได้ล่มสลายไปตามกาลเวลา อาจจะเป็นโรคระบาด หรือภัยสงครามแต่ผมไม่เดาก็น่าจะภัยสงครามครับว่า เพราะสมัยก่อนนี้การจีตาทัพไปเมืองไหนถ้าไม่จำนนก็ต้อง ลาบเป็นนาบกองครับถ้ายอมจำนนก็ แล้วแต่นายจะเลือกใช้ ใช้แรงงานเอาไปเป็นทาสก็คือ ของทุกอย่างก็ก็เหมือนปล้นสะดมแหละครับคือคือการยึดประมาณนั้น เข้าใจว่าน่าจะเป็นประมาณนั้น